พ่อหวงโหด พันตำรวจเอกตำรวจระดับผู้กำกับร่วมทีมฆ่า กับนายดาบตำรวจอีกสองนาย คดีนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากสังคม เนื่องจากผู้ต้องหาหลักในเหตุการณ์สะเทือนขวัญนนี้ คือนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศพันตำรวจเอก ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุอุกฉกรรจ์ร่วมกับนายดาบตำรวจอีกสองนาย ทั้งสามคนถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับการเสียชีวิตของเด็กหนุ่มอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกและสะท้อนถึงปัญหาความรุนแรงภายในองค์กรตำรวจ คดีนี้เริ่มต้นจากการพบศพของนายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนหรือน้องบาส หนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี ชาวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ในสภาพถูกมัดมือมัดเท้าและถูกยิงทิ้งศพลงน้ำที่จังหวัดตรังเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ การพบศพในลักษณะนี้บ่งชี้ถึงการกระทำที่โหดเหี้ยมและจงใจอำพรางศพ ทำให้การสอบสวนเริ่มต้นขึ้นอย่างเร่งด่วน โดยในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เบาะแสสำคัญที่นำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นตำรวจระดับสูง รวมถึงนายดาบตำรวจอีกสองนายที่ร่วมกันก่อเหตุ คดีนี้ไม่เพียงแต่สร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัวของน้องบาส แต่ยังเป็นการตั้งคำถามต่อจริยธรรมและความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีหน้าที่ปกป้องประชาชน การที่ตำรวจซึ่งมีอำนาจและตำแหน่งสูง กลับกลายมาเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุในลักษณะนี้ ทำให้ประชาชนเกิดความกังวลและไม่ไว้วางใจต่อกระบวนการยุติธรรม ในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุพบศพของนายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนหรือน้องบาสอายุ สิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดสงขลา สภาพศพถูกพบในสภาพที่น่าสลด ถูกจับมัดมือมัดเท้าก่อนถูกยิงและโยนทิ้งลงในน้ำใต้สะพานคลองลำพูรา ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดตรัง การพบศพในลักษณะนี้ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งรัดการสืบสวนทันที เนื่องจากคดีนี้มีลักษณะของการฆาตกรรมอำพรางที่รุนแรงและโหดเหี้ยม จากการสืบสวนเบื้องต้น เจ้าหน้าที่พบว่าผู้ตายมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับลูกสาวของนายวิชาญหนูศรีคงชายวัย ห้าสิบสาม ปี ชาวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ความสัมพันธ์นี้กลายเป็นเบาะแสสำคัญที่ทำให้ตำรวจเริ่มขยายผลการสอบสวน และทำการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดี เมื่อการสืบสวนดำเนินไป ตำรวจพบรถกระบะที่คาดว่าใช้ในการนำตัวผู้ตายมายังจังหวัดตรัง ก่อนจะก่อเหตุยิงทิ้งศพอย่างเลือดเย็นใต้สะพานคลองลำพูรา ในระหว่างการสืบสวน เจ้าหน้าที่ได้ขอหมายค้นบ้านของนายวิชาญ เพื่อตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติม ผลจากการตรวจค้นพบคราบเลือดในห้องนอนของลูกสาวนายวิชาญ ซึ่งคราบเลือดนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญในการโยงคดีเข้ากับนายวิชาญและเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การสืบหาความเชื่อมโยงของผู้ร่วมก่อเหตุอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องบาส หลังจากการสืบสวนพบหลักฐานที่เชื่อมโยงคดีฆาตกรรมของนายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนหรือน้องบาส เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รอช้าและได้ออกหมายจับนายวิชาญหนูศรีคงในทันที โดยในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตำรวจสามารถจับตัวนายวิชาญวัย ห้าสิบสาม ปี ซึ่งเป็นพ่อของแฟนสาวผู้ตายได้ที่บ้านพักในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา พนักงานสอบสวนได้เค้นสอบปากคำนายวิชาญผู้ต้องหาตลอดทั้งคืน ท่ามกลางสีหน้าอาการตึงเครียด และอยู่ในสภาพอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด ก่อนยอมปริปากให้การรับสารภาพว่า เป็นคนลงมือฆ่านายนเรนทร์ฤทธิ์จริง และลงมือเพียงคนเดียว เนื่องจากเกิดบันดาลโทสะ หลังจากกลับมาจากทำธุระนอกบ้านกับภรรยา มาเจอผู้ตายอยู่ในบ้าน และได้ปลุกปล้ำทำร้าย ผลักลูกสาวจนมีร่องรอยเขียวช้ำตามร่างกาย ซึ่งเคยเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกัน แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อสังเกตว่า การจะก่อเหตุฆาตกรรมและนำศพไปทิ้งที่จังหวัดตรังด้วยตัวเองเพียงลำพังดูเป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้น้อย ทั้งนี้เพราะภูมิลำเนาของผู้ต้องหาและผู้ตายอยู่ที่จังหวัดสงขลา แต่ศพกลับถูกนำมาทิ้งห่างไกลในจังหวัดตรัง การเคลื่อนย้ายศพข้ามจังหวัดด้วยตัวเองนั้นน่าสงสัยว่าอาจมีผู้ร่วมก่อเหตุ ตำรวจได้ขยายผลจากข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้ตาย โดยพบว่านายนเรนทร์ฤทธิ์ได้โทรออกไปหาญาติหลายครั้งแต่ไม่มีผู้รับสาย และยังมีการส่งข้อความไปหาเพื่อนเพื่อให้มาที่บ้านที่เกิดเหตุ โดยเพื่อนของผู้ตายให้การว่าได้ไปที่บ้านของนายวิชาญตามคำขอ แต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบนายนเรนทร์ฤทธิ์ออกมารออยู่หน้าบ้านอย่างที่ตกลงกันไว้ ต่อมาในช่วงกลางดึก ผู้ตายได้ส่งข้อความมาอีกครั้งโดยเขียนข้อความว่ากำลังจะตาย แต่เพื่อนคิดว่าเป็นเพียงการล้อเล่น จึงไม่ได้ดำเนินการใดๆ แต่เมื่อการสืบสวนดำเนินลึกลงไป ตำรวจพบข้อมูลที่น่าตกใจมากขึ้น เมื่อพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุในคดีฆาตกรรมเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีนี้ มีมากถึง หก คน และสิ่งที่ยิ่งน่าตกใจกว่านั้นคือหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรระดับพันตำรวจเอก ซึ่งมีตำแหน่งในพื้นที่จังหวัดยะลา และยังมีศักดิ์เป็นญาติของครอบครัวแฟนสาวผู้ตาย นายตำรวจคนนี้คือพันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา นอกจากนี้ยังมีนายดาบตำรวจอีกสองนายที่ร่วมก่อเหตุ ได้แก่นายดาบตำรวจอนันต์จันคง สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา และนายดาบตำรวจธวัชชัยกิตติเวชวรกุล สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ในส่วนของพลเรือนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุ นอกจากนายวิชาญหนูศรีคงแล้ว ยังมีนายวิเวชชัยชนะ และนายศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วย ซึ่งทั้งคู่ถูกระบุว่าเป็นผู้ร่วมวางแผนและดำเนินการร่วมกันในคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญนนี้ ตำรวจภูธรเมืองตรังได้เร่งรัดดำเนินคดีโดยไม่รอช้า เมื่อได้รับหลักฐานเพียงพอ เจ้าหน้าที่จึงขออนุมัติจากศาลจังหวัดตรังเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งห้าคนในคดีนี้ ประกอบด้วยพันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา นายดาบตำรวจอนันต์จันคง สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา และนายดาบตำรวจธวัชชัยกิตติเวชวรกุล สังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง พลเรือนอีกสองคน คือนายวิเวชชัยชนะ และนายศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วย ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกตั้งข้อกล่าวหา ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายถึงแก่ความตาย โดยมีการร่วมกันวางแผนอุ้มนายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนหรือน้องบาส ชาวอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา เหตุการณ์เริ่มต้นจากการจับตัวนายนเรนทร์ฤทธิ์มัดมือมัดเท้า แล้วนำตัวขึ้นรถจากพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ก่อนจะเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดไปยังจังหวัดตรัง ที่ซึ่งพวกเขาลงมือยิงผู้ตายอย่างเลือดเย็น จากนั้นนำศพไปโยนทิ้งลงในคลองลำพูรา ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดตรัง เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ หนึ่งในผู้ต้องหาหลักในคดีได้เข้ามอบตัวต่อพลตำรวจตรีกฤษดาแก้วจันดี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเพื่อขอต่อสู้คดี โดยในเบื้องต้นพันตำรวจเอกรัฐระวีได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา หลังจากการมอบตัวและลงบันทึกการจับกุมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา เขาได้ถูกส่งตัวไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังเพื่อดำเนินคดีต่อไป การที่นายตำรวจระดับสูง อย่างพันตำรวจเอกรัฐระวี ต้องมาเผชิญข้อกล่าวหาทำให้คดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อและประชาชนอย่างมาก เนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในเครื่องแบบที่ควรเป็นผู้รักษากฎหมาย แต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุอุกฉกรรจ์ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตรัง พลตำรวจตรีสมิทธิมุกดาสนิท รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เก้า ได้เดินทางมาประชุมหารือแนวทางการดำเนินคดี เนื่องจากผู้ต้องหามีตำแหน่งเป็นผู้กำกับ และยังมีนายตำรวจอีกหลายคนร่วมทีมในการก่อเหตุ ทำให้การสืบสวนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและต้องรอบคอบ การประชุมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังเสร็จสิ้นการประชุมพลตำรวจตรีสมิทธิได้สัมภาษณ์แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดมากนักเกี่ยวกับคดี พร้อมยอมรับว่ามีประเด็นชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง พลตำรวจตรีสมิทธิได้กล่าวหลังการประชุมว่า ทางตำรวจพร้อมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผู้ต้องหาทั้งหกคนที่ถูกจับกุมอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนคดี และขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ เนื่องจากอาจก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรม แต่ประเด็นชู้สาวยังคงเป็นปมหลักในคดีนี้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวพันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะพร้อมผู้ต้องหาอีกสี่คนไปฝากขังต่อศาลจังหวัดตรัง โดยมีญาติพี่น้องเพื่อนตำรวจและประชาชนมาร่วมให้กำลังใจจำนวนมาก ผู้ต้องหาทั้งหมดพยายามปิดบังใบหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกถ่ายภาพ ในการควบคุมตัวตำรวจได้แยกผู้ต้องหาไปยังสถานีตำรวจต่างๆ ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาเกี่ยวกับการกักขังหน่วงเหนี่ยว ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ และซ่อนเร้นศพ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์และมีพฤติการการก่อเหตุที่โหดเหี้ยม หลังจากผู้ต้องหาเดินทางเข้าสู่ศาลจังหวัดตรังแล้ว ทนายความของผู้ต้องหาได้ยื่นหลักทรัพย์มูลค่าเลขเจ็ดหลักเพื่อขอประกันตัว แต่ต้องรอการพิจารณาจากศาลว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่รุนแรงและได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างมาก วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีรายงานข่าวเกี่ยวกับรายละเอียดเชิงลึกของคดีอุ้มฆ่านายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนหรือน้องบาส โดยพบว่าการก่อเหตุในครั้งนี้มีการร่วมมือกันเป็นทอดๆ การก่อเหตุเริ่มต้นจากพ่อของแฟนสาวผู้ตาย เมื่อทราบว่าผู้ตายลักลอบเข้าพบลูกสาวที่บ้าน จึงเกิดความโกรธแค้นทำร้ายร่างกายผู้ตายและจับมัดมือไว้ จากนั้นโทรศัพท์เรียกพันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ ซึ่งเป็นญาติให้มาที่บ้าน พร้อมนายวิเวชชัยชนะน้องชายของผู้กำกับ ทั้งสองได้ร่วมกันพาผู้ตายไปส่งให้กับนายดาบตำรวจอนันต์จันคง ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาณบริเวณพื้นที่รอยต่อจังหวัดสงขลาและจังหวัดตรัง เมื่อเดินทางถึงตรัง ซึ่งขณะนั้นนายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนยังมีชีวิตอยู่ ผู้ตายได้ถูกส่งตัวต่อให้กับนายดาบตำรวจชัยธวัฒน์กิติเวชวรกุล ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และนายศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วย จากนั้นพวกเขาใช้ปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรยิงผู้ตาย และโยนศพลงคลองลำพูราเพื่ออำพรางคดี หลังจากที่ศาลจังหวัดตรังปฏิเสธคำขอประกันตัวของพันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะและพวกอีกห้าคน ทีมอุ้มฆ่าถูกนำตัวเข้าเรือนจำจังหวัดตรังทันที ญาติและเพื่อนข้าราชการตำรวจที่มารอคอยลุ้นการประกันตัว ต่างรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ในคืนแรกภายในเรือนจำ เจ้าหน้าที่ต้องแยกขังตำรวจสามนาย ออกจากผู้ต้องขังรายอื่นเพื่อความปลอดภัย ขณะที่น้องชายของผู้กำกับและชาวบ้านอีกหนึ่งคนถูกขังอยู่ในห้องรวมทั้งหมดมีอาการเครียดจากการถูกควบคุมตัวครั้งแรกและต้องใช้เวลาปรับตัว เจ้าหน้าที่อนุญาตให้ญาติเยี่ยมได้ พร้อมทั้งดูแลใกล้ชิด เนื่องจากเกรงว่าความเครียดจะส่งผลต่อสภาพจิตใจหรืออาจทำร้ายตนเองได้ อย่างไรก็ตามผู้ต้องหายังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์คำสั่งขอประกันตัวได้อีกครั้งภายในสามวัน หลังจากที่ศาลปฏิเสธการประกันตัวครั้งแรก ความคืบหน้าของคดี วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลจังหวัดตรัง ศาลได้อ่านคำพิพากษาในคดีอาญาหมายเลขดำ โดยมีพนักงานอัยการจังหวัดตรังเป็นโจทก์ ยื่นฟ้องจำเลยทั้ง หก คน ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย และซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปกปิดการกระทำความผิด จำเลยที่หนึ่ง นายวิชาญหนูศรีคงอายุ ห้าสิบสาม ปีชาวสงขลา พ่อของแฟนสาวผู้ตาย จำเลยที่สอง นายวิเวชชัยชนะน้องชายของพันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ จำเลยที่สาม พันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ ผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา จำเลยที่สี่ นายดาบตำรวจอนันต์จันคง ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา จำเลยที่ห้า นายดาบตำรวจธวัชชัยกิติเวชวรกุล ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และจำเลยที่หก นายศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วย ศาลได้ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตจำเลยที่หนึ่ง สอง และสาม ประกอบด้วยนายวิชาญหนูศรีคง พ่อของแฟนสาวผู้ตาย นายวิเวชชัยชนะน้องชายพันตำรวจเอกรัฐระวี และพันตำรวจเอกรัฐระวีชัยชนะ เนื่องจากเป็นผู้จ้างวานและสั่งการ แต่ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุหรือจุดพบศพ ส่วนจำเลยที่สี่ ห้า และหก ศาลได้ตัดสินประหารชีวิต ประกอบด้วย นายดาบตำรวจอนันต์จันคง นายดาบตำรวจธวัชชัยกิตติเวชวรกุล และนายศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วย เนื่องจากปรากฏหลักฐานชัดเจนว่า เป็นผู้ร่วมกันใช้รถยนต์สองคัน อุ้มผู้ตายจากอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาไปฆ่าทิ้งในจุดเกิดเหตุ ในวันนี้มีญาติและเพื่อนข้าราชการตำรวจจำนวนมาก เดินทางมาให้กำลังใจจำเลยทั้งหกคนภายในห้องพิจารณาคดี โดยบรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดขณะรอการอ่านคำพิพากษา ขณะที่ครอบครัวของผู้ตาย นายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนหรือน้องบาส ได้เดินทางมาจากอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาด้วยรถตู้รวม สิบสี่ คน นำโดยนางวิภาวีสุวรรณสุขโขอายุ สี่สิบ ปีป้าของผู้ตาย นายรังสีทองหยอดอายุ ห้าสิบสอง ปีลุงของผู้ตาย รวมถึงน้องสาวและญาติพี่น้องคนอื่นๆของผู้ตาย โดยมาร่วมรับฟังคำพิพากษาด้วยความหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรม หลังการฟังคำพิพากษา นางวิภาวีซึ่งถือภาพถ่ายของน้องบาสในมือ ได้แสดงความดีใจและพอใจในคำตัดสินของศาล เธอกล่าวขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรมแก่หลานชาย พร้อมทั้งโอบกอดภาพของผู้ตายและหลั่งน้ำตาไปพร้อมกันกับครอบครัว ภายหลังจากการรับฟังคำพิพากษา ครอบครัวของผู้ตายได้พากันเดินทางไปยังจุดที่พบศพน้องบาสที่ลำคลองลำพูรา ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดตรัง เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล และบอกกล่าวดวงวิญญาณของน้องบาสให้รับรู้ โดยพิธีทำบุญจัดขึ้นที่วัดน้ำผุดซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ ครอบครัวยืนยันว่าสาเหตุของการฆาตกรรมครั้งนี้เกิดจากความไม่พอใจของพ่อแฟนสาวของน้องบาส ที่ลูกสาวของเขามีความสัมพันธ์กับน้องบาส จึงได้ร่วมมือกับกลุ่มตำรวจและพลเรือน วางแผนอุ้มฆ่าเพื่อยุติความสัมพันธ์ เหตุการณ์การอุ้มฆ่านายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนหรือน้องบาส เป็นกรณีที่สะท้อนให้เห็นถึงความอันตรายของการใช้อำนาจในทางที่ผิดโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นการทำลายความยุติธรรม แต่ยังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งควรเป็นผู้รักษากฎหมาย กลับกลายเป็นผู้กระทำผิดเสียเอง ยิ่งทำให้สังคมต้องตระหนักถึงความสำคัญของการตรวจสอบและควบคุมอำนาจเหล่านี้ ไม่ให้กลายเป็นเครื่องมือของการใช้อารมณ์และอิทธิพลส่วนตัว เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ ไม่เพียงแต่กระทำการอย่างโหดเหี้ยมต่อผู้เสียชีวิต แต่ยังได้ทำลายความไว้วางใจของสังคมต่อองค์กรตำรวจโดยรวม การกระทำดังกล่าวไม่เพียงแสดงถึงความล้มเหลวของระบบยุติธรรมในบางช่วงเวลา แต่ยังแสดงถึงการที่อำนาจในมือถูกนำไปใช้ในการบิดเบือนกฎหมายและกดขี่ประชาชนผู้ไร้ทางสู้ การที่เจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจในการกระทำผิดเช่นนี้ ถือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้และควรถูกลงโทษอย่างถึงที่สุด เพื่อส่งสัญญาณให้สังคมเห็นว่า ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย และความยุติธรรมต้องคงอยู่ ไม่ว่าใครจะมีอำนาจมากเพียงใดก็ตาม ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวของนายนเรนทร์ฤทธิ์สุวรรณโนหรือน้องบาส ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปในลักษณะที่โหดร้ายเช่นนี้ ไม่มีคำพูดใดที่จะสามารถบรรเทาความเศร้าโศกของครอบครัวได้ แต่ขอให้การตัดสินของศาลเป็นจุดเริ่มต้นของความยุติธรรม และเป็นการยืนยันว่าการสูญเสียของน้องบาสจะไม่ถูกลืม หวังว่าดวงวิญญาณของน้องบาสจะได้รับความสงบสุข และครอบครัวจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ด้วยความเข้มแข็ง หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ